น้ำไหลลงเลยโอ้ยถล่มดีถล่มหมดเลยไฟดับแน่โอ้ยฮะถนนซุดแล้วเนี่ยเออเยอะเลยเยอสาไฟฟ้าไฟดับแน่เป็นรายการที่มีวันก่อนาะเออมันตั้งตาเลยถนนซุดแล้วโอ้ยโอ้ยตายแล้วต่อหน้าต่อตาเลยโอ้ยหา

อยู่กับรสองคนนะคะเ้ยรถตารวจตายแล้วคนคนอะจะถอยเหรอเออ